เมื่อ เอ็นดีพีพี สไนฮอปจักรวาลสุ่มไปเจอโปแต่โปฝั่งตรงข้ามก็ยังสู้สไนจักรวาลไม่ได้อยู่ดีแล้วบอกเลยนะถ้าไอตีนี้ไปสุ่มเจอคนธรรมดานะบอกเลยว่ายับแต่มาได้มาสุ่มเจอผมไงคนที่โหดที่สุดในจักรวาลเดี๋ยวไปดูครับผมว่าโปยังเอาผมไม่ลงอ่ะ
7 วันครับผมอ่ะ
เจอแม่งอีกแล้วพี่เฮ้ยแล้ว
โอ้
ต่อพี่
โอ้โหเรียบร้อยเจอโปร
มันโปรแล้วก็วิ่งยับเลยน้อง
มัวนี่แบบนี่ไง ยิงทะลุป่ะทะลุป่ะ
รู้ดิ
ไม่รู้ไม่รู้
รู้
ทะลุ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 กำแพงเลย ไอ้ผัดวิ่งเข้าใครเผาคือตายหมดอ่ะได้อยากวัดสไนใช่ไหมไอ้โปกากอย่าเปิดทะลุดิแน่จริงอ่ะให้ล็อกหัวเลยแต่อย่าเปิดทะลุโบดาว
เฮ้ยโบดาว
สวยสวยสวย
แม่ง
ดาว
นี่พี่ยิงอ่ะไอเวสอ่ะ
มาด้วยกัน มันทำทรงเฉย
เป็นมากตัวที่โบ
ไอ้ตัวชิปโปจะดาวนะ
ไว้เลย อยู่ไหนอยู่ไหน
ตัวชิปโปดาว
ดาวไหนโป้
ดาวดาวดาวโปอยู่ไหน
กลางพี่กลาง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 
โปจะดาวโปดาวโปดาวโปดาว
เลยกลางอ่ะ สวยซ้ำซ้ำซ้ำ
สามแล้วสามแล้วสามแล้ว เหลือโปดาวแล้วโปดาวแล้วเหลือ3ตัวตรงนั้นอ่ะสวย อุ้ยแม่งเกือบหัวแตกแม่งทะลุมันเปิดทะลุ แม่งเปิดยิงทะลุโอ้สู้ไม่ได้เปิดทะลุเลยกากจัดโอ้